Good morning ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จาการ์ตาเหมือนเดิมนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะบินไปที่มาลัง เช้านี้เราก็สั่งอาหารจาก GrabFood มาที่โรงแรมนะคะ ที่เราสั่งอาหาร GrabFood มาจากที่โรงแรมเนี่ยเพราะว่าแถวๆโรงแรมอะไม่มีอาหารเลย เราก็เลยสั่งมาดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องบินตอนเที่ยงแล้วกว่าจะถึงที่มาลังตอนบ่ายแบบเนี้ย ก็เลยแบบเดี๋ยวมันหิวก็เลยสั่ง Grab มาดีกว่า เมนูที่เราสั่งจะเป็นไก่ย่างแล้วก็มีน้ำพริกของเขาด้วย แล้วก็ข้าวประมาณแบบ 50 บาท ไม่แพง ไก่เขาดูแบบจุยซี่มาก น่าอร่อย น่าอีสอันนี้ก็จะเป็นน้ำพริก แต่เหมือนพริกที่บ้านเขาอร่อยนะ เราชอบ I can speak Indonesian.
Oh, so you want to drop off to the airport at the 10 a.m.?
Yes. Yes.
Okay, you can wait in the lobby.
Okay. Can I ask about SIM card?
SIM card
Yes, I need to buy internet more.
from your credit card?
Yes, I buy but fail payment.
Okay. Do you have a cash?
Yes, I have cash.
Uh-huh.
How different of this packet and this packet?
This is for all provider like a 2G, 3G, and 4G.
Oh, okay.
And this one just for 5G.
Oh.
Oh,
Yeah, 5G signal.
but 5G is separate. Why is separate?
This is for the 5G internet, and this is for the all signal.
Mm.
This is good, better.
I think Indonesia still have 4G. I think the 5G is not it's not good, I think.
Oh, okay.
Uh-huh.
The Bali has 4G.
All Indonesia has 4G.
Okay, 40 gigabyte is too much for use internet.
How long you will Indonesia?
2 week.
2 weeks, I think it's enough.
Enough for 40 gigabyte.
Yeah, I think it's enough. <laughs>
Okay. ตอนนี้โรงแรมก็เดี๋ยวจะไปส่งเราที่สนามบินจาการ์ตาอีกรอบนะคะ เขาบอกว่าออก 10 โมงแต่เขาออกก่อนประมาณ 15 นาที อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าของเรา นี่เขายิ้มนะ <laughs> อ๋อ อันนี้เราจะสั่งบีฟนะคะ ตรงนี้
Ano?
อือหืออันนี้เท่าไหร่เนี่ย 70เหรอ ตอนนี้เราถึง hotel แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มีเวลาเหลืออีก 3 ชั่วโมงที่ต้องพักผ่อน แล้วหลัง5 ทุ่มก็ต้องแบบปีนขึ้นเขา คือเมื่อกี้เดินห้างแล้วแบบรู้สึกปวดเท้าปวดเอวอะเหนื่อยมากเลย คงแบบเดี๋ยวก็ต้องไปอาบน้ำแล้วคือมีเวลาพักผ่อนน้อยมาก เดี๋ยวเราก็ต้องยกกระเป๋าลงมาอีก ชีวิต ตอนนี้มาถึง dorm แล้วนะคะ ก็คือโฮสเทลที่เราอยู่เนี่ย ชื่อโฮสเทลแมดอดอมเป็นโฮสเทลที่แบบจัดทริปอะไรแบบนี้ด้วย แล้วเดี๋ยวแบบตอนประมาณ5 ทุ่ม 50เราก็จะออกเดินทางแล้ว แต่อันนี้คือตอนนี้เวลาประมาณ3 ทุ่มกว่าๆแล้วก็มีเวลาเหลืออีกประมาณ2 ชั่วโมง ตอนนี้เป็นเวลา5 ทุ่ม 50นะคะ ก็กำลังจะออกจากแบบโฮสเทลแล้วก็เดินทางไปขึ้นโบรโมค่ะ ก็คือตอนนี้แบบเราหลับได้แค่ครึ่งชั่วโมงเอง
Continue sleeping is try it because later in Bromo is bumpy road. Okay, thank you.
คือเราอะจองทริปมาเป็นแบบ two day one night ไง แล้วเราก็เที่ยวแค่แบบพวกโบโมแล้วก็ไอเซนแบบเนี้ย ตอนนี้คือเราใส่แค่Heattech ตัวเดียว ตอนนี้อุณหภูมิประมาณแบบ 14 องศา คือตอนแรกคือไปอ่านมาว่าเขาบอกว่าประมาณ 3-5 องศานะ ถ้าขึ้นไปยอดเขาอะไรแบบเนี้ย แต่ตอนนี้ยังอยู่แบบข้างล่างอยู่ก็ประมาณ 14 องศาอะไรอย่างเงี้ยแหละ คือตอนเนี้ยเราก็รอเวลาถึงประมาณตี 5:20ตอนนี้ประมาณแบบตี 3ครึ่งแล้ว แล้วระหว่างนี้เขาก็ให้แบบเรามารอที่ร้านกาแฟ แบบนี้ แล้วเหมือนเขาก็จะให้เราสั่งแบบพวกช็อกโกแลตตรงนี้ เขาก็จะแจกพวกแบบพวกกล้วยทอดแบบนี้ด้วย กล้วยทอดนี้ก็คือแบบอร่อยนะ แต่คือถ้าเทียบกับบ้านเราอ่ะ บ้านเราจะผอมๆมากกว่า คือแท่งของเขายาวประมาณเนี้ย เห็นปะ ดูไส้ดูไส้ เหมือนแบบเป็นกล้วยน้ำว้าอะไรเงี้ย แต่ไม่รู้ว่าที่นี่เขาเรียกว่ากล้วยอะไรแบบ ลูกสวยดีนะ เหมือนเขาทอดเป็นลูกเลย Cheers. Yes.
ตอนนี้คือมาที่จุดชมวิวของภูเขาไฟโบโมนะคะ แล้วคือตอนนี้เวลาประมาณ5:20ตี 5นั่นแหละ แล้วแบบ คือมันเริ่มสวยแล้วนะ แล้วคือแบบอากาศก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ อันนี้เราใส่ฮีเตอร์ Heattech ข้างในใช่ปะแล้วก็ใส่เสื้อโค้ทข้างนอก แล้วก็มันก็จะสวยแนวนี้อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำแบบดู อากาศเป็นไงบ้างคะ
ดีครับ
คือมันแบบ
อากาศ
อากาศโอเคอ่ะ ไม่ได้หนาวอะไรขนาดนั้น ไม่มีลมด้วย
ก็เหนื่อยอยู่
ตอนนี้ไกด์พาเรามาแบบอีกที่หนึ่งที่มันสวยเหมือนกัน
เขาไปไหนกันแล้ววะ ฉันไม่ได้ฟังด้วยเมื่อกี้เขาไปรู้ไปไหน อ๋อ ก็กลับไปขึ้นรถสินะ
Missing two. Yeah.
Yes ของเรา
This car and your breakfast already.
Okay, thank you so much.
เดี๋ยวก่อน
You know where is?
I don't know where there is, but
คือตอนนี้ยังออกไปไหนไม่ได้นะคะ แล้วก็รถติดมากเพราะว่ามีรถจี๊ปเยอะมาก แล้วตอนนี้รถจี๊ปก็กำลังต่อแถวอยู่ เราก็ขึ้นรถคันนี้ อันนี้เราจะมารีวิวรถเรา ก็จะแบบ อันนี้ก็จะเป็นป้ายทริปของเรา แล้วก็มีล้อ ก็คือรถติดอะ ข้างหลังก็รถติด ทุกคนก็นั่งรออะไรประมาณนี้แหละ ตอนนี้ทุกคนก็เล่นมือถือรอ แล้วคือแบบ มันไม่มีอะไรทำอะ เหมือนเขาให้ box lunch ด้วย อันนี้ก็จะเป็นแบบ breakfast box นะคะ ก็จะมีแบบกล้วย แล้วก็เหมือน อันนี้น่าจะเป็นกล้วยหอม เค้กกล้วยหอม แล้วนี้ก็จะเป็นบิสกิต potato and ไข่ต้มนะคะ แล้วของคุณได้อะไร
เหมือนกันอะ
เหมือนของคุณจะได้ต่างจากเราปะ
มันคืออะไรโรตี
เออ
แค่นั้นอะ ที่เหลือเหมือนกัน
กินกล้วยกันดีกว่า ตอนนี้กำลังออกจากภูเขาโบโมนะคะ แล้วแบบเหมือนกำลังลง เหมือนกำลังต่อคิวลงรถอะ อันนี้เขาก็แบบมันนานนะ เขาก็เลยจอดไว้ อันนี้ก็จะมีรถจี๊ป ทรายจะเป็นทรายสีดำค่ะ เพราะว่าเป็นทรายจาก volcano นี่ volcano ผสมทรายกลายเป็นทรายสีดำ ภูเขาไฟสวยมาก ตรงนี้ก็จะเป็นภูเขาไฟที่แบบสงบแล้ว ก็เลยแบบเป็นสีเขียว ยังไม่ปะทุแล้ว ส่วนข้างหน้าก็ยังเป็นภูเขาไฟที่แบบยังมีแก๊สหลงเหลืออยู่ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่โล่งเลย แล้วแบบเราก็ต้องเดินไปเรื่อยๆตรงนั้น ตอนนี้ก็คือแดดแรงมาก ฝุ่นไม่เยอะเพราะว่าวันนี้ลมน้อย ปกติเราเห็นในคลิปอื่นอะไรอย่างเงี้ยแบบฝุ่นเยอะต้องเอาผ้ามาปิดหน้าประมาณนี้ อันนี้เราจะต้องเดินไป คือแถวๆเนี้ยเหมือนเขาก็จะแบบให้บริการม้าแบบเนี้ย เหมือนรอบละเที่ยวเดียวก็100รูเปีย แล้วคือถ้าไปกลับก็200ใช่ไหม แล้วเราก็เดินมาเรื่อยๆอ่ะมันก็จะแบบเขาก็จะต่อละเขาก็จะลดราคาให้เราเหลือประมาณแบบ50 hundred อะไรเงี้ย เออ เพราะว่าแบบที่เขาลดให้เหลือ50 hundred เพราะว่าเราอะเดินมาครึ่งทางแล้วไง ตอนนี้ก็คือเริ่มเหนื่อยละ เริ่มอิดโรย อ๋อตรงนั้นฝุ่นเยอะอยู่เพราะว่าม้ามันวิ่งไปมา
8 โมงเช้าแล้ว
เหมือนข้างบนนู้นอะ มันก็จะมีบันไดให้แบบขึ้นไปดูภูเขาไฟ วิวแบบสวยงามอะ I like the view. You too? <laughs> สวยงามอะ ตอนนี้กำลังขึ้นมานะคะ อืมฝุ่นฝุ่น อืมอืมอืมก็คือ50ขึ้นละไม่อยากเดิน เพราะว่าหนทางอีกยาวไกล เขาจะวิ่งทำไมอ่ะ ฝุ่นเยอะอ่ะ ดูดิ นี่นะคะ ทุกคนดูหน้าเรา หน้าเราไม่ไหวแล้ว <sighs> อุ้ยมองไปข้างล่างมันสวยมากเลยนะถ้าอยู่ตรงเนี้ย ทุกคนสวยมาก อันนี้ก็จะเป็นแบบ ถ้ามองใกล้ๆมันก็จะเห็นแบบเนี้ย คือเห็นเป็นแบบซอกหินซอกอะไรเงี้ย เป็นแบบลายของที่ volcano เคยละเคยปะทุมาก่อนนะ เป็นลายของ volcano ที่เคยปะทุมาก่อน สวยงามอ่ะ นี่สินะ ศิลปะ คือมันยังตื่นอยู่ไง แต่ยังมีแค่ไม่ปะทุ แล้วยังนอนเงียบอยู่
แล้วแก๊สอะไรไม่รู้ที่เราดมเข้าไป
แก๊สซัลเฟอร์ เรามาไกลได้เท่านี้เพราะว่าเราไม่ไหวแล้วจริงๆ ตอนนี้กำลังจะกลับไปที่รถตู้แล้วนะคะ เพราะว่าทริปเราจบเพียงเท่านี้ แล้วคือแบบสนุกมากนะ แล้วก็ร้อนด้วย คือเหมือนถ้ามาภูเขาไฟโบโมเนี่ยน่าจะมีค่าเข้านะ เป็นค่าเข้าอุทยานอะไรประมาณเนี้ย แต่เรามาทัวร์ก็คือเขาจ่ายให้หมดครบจบเลย ทริปต่อไปเราจะไปเที่ยวไอเจนเมลเทนนั่นนะคะ ตอนนี้คือเมื่อกี้มาถึงที่โรงแรมแล้ว แล้วก็เราก็พักผ่อนเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็กำลังจะออกไปหาซื้อข้าวกับน้ำมากินในโรงแรม แต่เมื่อกี้จริงๆอ่ะที่ทัวร์เขาก็มีแจกข้าวนะ แต่คือเราไม่อิ่มเราก็เลยว่าจะออกไปซื้ออะไรกินต่อ สถานีต่อไปของเราก็คือไปที่ภูเขาไฟคาวาอีเจน แล้วแบบเราอ่ะจะออกที่นี่ประมาณตอน5 ทุ่ม ก็คือเราจะอยู่ที่นี่อีกประมาณ4 ชั่วโมง ก็คือเมื่อวานก็อยู่ที่โรงแรมประมาณ6 ชั่วโมงอะไรแบบนี้ คือเสียงละหมาดเขาใส่ลำโพงเหรอ
อืม ไม่ให้อยู่ใกล้ๆมัสยิดหรอก ก็เลยไงล่ะปกติ
คือวันเนี้ยเรารู้สึกว่าร่างกายเราอ่อนแอมาก เพราะว่าแบบเราปวดข้อเท้าแล้วก็แบบปวดเนื้อปวดตัว เรากลัวไม่สบายที่สุดเลย แล้ววันเนี้ยคือเราก็จะไป trekking กันก็คือไม่รู้ว่าเราจะ trekking แบบเหนื่อยหรือเปล่าอ่ะ คือ หวังว่าจะไม่เหนื่อยเพราะว่าเราอ่ะปวดข้อเท้าอยู่ อันนี้เราก็กำลังออกมาจากแบบโรงแรมนะคะมาหาอะไรกิน ตอนนี้คือประมาณ5 โมงเย็น5 โมงครึ่งท้องฟ้าก็คือเริ่มมืดแล้ว แล้ว เขาบอกว่าตรงข้ามโรงแรมมันจะมีพิซซ่าฮัทอยู่ด้วย ก็จริงนะตรงนี้เอง นี่
ลองไฟแดง
วันนี้ใจไม่พร้อมกับการ
ร้านไก่ทอด
trekking ถ้าซื้ออะไรเสร็จเราก็จะกลับไปหลับอีกประมาณ3 ชั่วโมงเสร็จแล้วเราก็จะเตรียมของแล้วก็ออกไปเที่ยวออกไป trekking เลยทริปมาเที่ยวของเราที่เนี่ย คือเราจะนั่งบนรถตู้แล้วก็มีเพื่อนๆชาวดัตช์ใช่ปะหลายคนมากแล้วเรารู้สึกแบบ เอ้ยมัน feel ฝรั่งมากอะ แล้วเรารู้สึกว่าเพื่อนคนดัตช์เนี่ยรู้สึกแบบ เราเห็นว่าเพื่อน เรารู้สึกว่าเพื่อนคนดัตช์เนี่ยคือเขาอะใจดีแล้วก็แบบมีคิดบวกอะแล้วแบบเหมือนเขามาจากหลาย ๆ ที่แล้วก็มาเจอกันที่นี่ที่เดียวอย่างเงี้ยแต่มันแปลกมากเพราะว่ามันมีประมาณเกือบ20 คนเลยอะ
รอ แล้วก็เดิน
อุ้ยอยากกินข้าวตรงนี้ ไก่เหรอ
กินเลย
เออกินไก่ดีกว่า
ตัว20 บาท
เราควรซื้ออะไรดี อุ้ยมีโอ๊ตมีโอเน่ด้วยเอ้ย7 2 14 14 15
ถูกไหม
เออถูก
ไม่รู้
อุ้ย oat milk แบบนี้ถูกอ่ะ5 2 10 <coughs> ถูกกว่าไทยอีก
เอานั้นเลย มีขวด7ขวด5อันนี้5ขวด5เอาไหม
เอาห้า
สองขวดไหม
เออ อยากกินแบบขนมกล้วยอ่ะ อุ้ยน่ากินอ่ะ วัน แอนส่วนอื่นไหม
อ่ะเอาเอากินอะไร
เออ เอาสามเลยไหม อ่ะ แอน เออ
กินคืนนี้เหรอครับ
เออกินคืนนี้หนึ่ง
แล้วกินอะไรอีกหนึ่ง
ไก่พรุ่งนี้อย่างละหนึ่งชิ้น กินเยอะหน่อย
อร่อยแน่
โอเค คือเขาไม่เข้าใจที่เราพูดนะคะเราก็เลยต้องแบบ
ใช่ไหม เขายังไม่เข้าใจเหมือนเดิม
เออเออเออ
สาบานว่าเมื่อกี้เขาหยิบถูก <laughs> โอ้ยแบงค์50ไปเดียวสีฟ้า
กินเยอะนะจ๊ะ ใครอยากเลี้ยงเราก็ต้องรวยหน่อย เมื่อกี้เราคุยกับพี่เขาไม่รู้เรื่องนะคะ เพราะเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย เราก็ใช้ Google Translate แล้วเราก็ได้ไก่มา3ชิ้นแล้วก็ข้าว2แล้วเมื่อกี้ก็ขอถุงเปล่าไปหนึ่ง เพราะว่ากระเป๋าเราเป็น backpacker ไง เออกระเป๋าเราเป็น backpack เวลาใส่ของมันกินพื้นที่ ก็เลยแบบขอซองดีกว่า
ตอนนี้มารอขึ้นภูเขาไฟที่ร้านกาแฟ local นะคะ เวลาตอนนี้ก็ประมาณตีสองครึ่งทริปนี้เราไม่ได้เก็บภาพเยอะเพราะว่าเราเดินขึ้นภูเขาแล้วมันเหนื่อยมากๆ ก็จะมีเก็บภาพบางส่วนไว้ให้ดู ทริปนี้เราจะได้หน้ากากกันแก๊สด้วย เพราะว่าเราจะได้ลงไปที่ปล่องภูเขาไฟ เราจะเห็น Blue Fire ซึ่ง Blue Fire มันจะมีกลิ่นแก๊สไข่เน่าแรงมาก
ผู้ประสบภัยจัด
ตอนนี้เรามาพักกินมาม่าค่ะเหนื่อยมาก แล้วก็จะแบบเราก็จะข้ามไปที่บาหลีแล้ว เดี๋ยวอันนี้รอเพื่อนๆเขามาเต็มกันในรถก่อน
Yeah, everyone has two tickets, A and B. A for entrance the gate with the barcode. So scan barcode and machine.
Uh-huh. Oh.
B is for insurance if something happen. Yeah. Okay. With other group,
Let's go.
Bye guys. Yeah. Bye bye.
Bye.
Enjoy Bali. Yeah.
ไม่รู้ว่าแต่น้อยขึ้นเรือก่อนได้เปรียบ ไปที่ห้องน้ำดีกว่า จะไปไหน
ตอนนี้เราเที่ยวคาวาอิอีเจนเสร็จแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นเรือไปที่ฝั่งจิลิมานุกนะคะ คือฝั่งบาหลี เพราะว่าเราจะไปบาหลีต่อ คือเราเที่ยวไอเจนนะคือเราไม่ค่อยได้อัดคลิปอะไรมาก เพราะว่าแบบเราเหนื่อยมาก คือมันจะต้องขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วลงเขาเราแบบเหนื่อยมาก ไม่ได้อัดอะไรมากมาย แล้วแบบตอนลงเขาอ่ะก็แบบขาแพลงอีก ก็เลย เหนื่อยที่สุดเป็นชีวิตที่แบบฉันมาทำอะไรที่นี่ แต่ก็สนุกได้ experience ไปอีกอย่างหนึ่ง ฉันต้องการนั่งตรงแอร์นั้น คือร้อนมาก ทุกคนดูหน้าเรา หน้าเราร้อนมากอะ ทัวร์ที่เราจองมาเนี่ย2 วัน 1 คืนอะคือเขาบริการดีมาก เขารวมแบบทั้งเรือเฟอร์รี่จากเกตาพงไปจิริมานุกใช่ปะแล้วก็รวมจากแบบรถบัสจากจิริมานุกอะไปแดนปาซาชื่ออูบุง คือมันฟรีหมดเลยเราก็ไม่ต้องจ่าย ถ้าหลังจากนั้นนะที่อูบุง station ถ้าเราอยากไปที่ไหนต่อเราก็จะต้องแบบเรียก Grab ไปต่อเอง ซึ่งเราอะจะต้องไปที่ซานัวต่ออยู่แล้ว เราก็ต้องเรียก Grab ในขั้นตอนต่อไป แต่คือทริปเนี่ยบริการดีมาก คือเราชอบทริปนี้นะ คือราคาไม่แพงแล้วเขาก็บริการดีที่สุด เวลาเราจองตั๋วเรือที่นี่ใช่ป่ะ เราจะได้ตั๋วเรือ2ใบ ก็คือที่เรามีตอนนี้มีใบเดียวอยู่ อีกใบก็คือเป็นตั๋วเอ็นทานมีที่สแกนแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะเอาไป แล้วตั๋วอันเนี้ยก็จะเป็นตั๋วว่าแบบถ้าเราขอความช่วยเหลือนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย เราก็ยื่นให้ แล้วราคาค่าตั๋วเนี่ยประมาณ 10.6 รูเปียเอง ถูกมากเลยนะ คือตอนเนี้ยเวลาประมาณ9โมงครึ่งเรือออกประมาณ 11โมง เราก็นั่งรอวนไปวนไป ในการเดินทางแล้วก็การผจญภัยครั้งแรกวันนี้ของเรานะคะ และเมื่อวานด้วย ถ้าเราไม่มีคนเนี้ยเราก็ไปต่อและไปไม่ถึงจุดสูงสุดของ volcano แล้วก็ไม่เห็นความสวยงาม มันเหนื่อยมาก เพราะเราต้องเดินเยอะมากๆ เดินขึ้นเขาชันสุดๆ แล้วคนนี้นะคะ คนนี้เขารอเราทุกสถานการณ์ เราขึ้นเขาไม่ไหว ลงเขาไม่ไหว เขาก็ support เรานะคะ รอเราอยู่ตรงนั้น เย่แล้วเขาก็แบบเตือนเราบอกว่าค่อยๆเดินนะ ค่อยๆเดินนะ เพราะว่ามันชันมาก ตอนนี้เรือออกแล้วนะคะ